สีนวล ตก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 ไหมตกไหม สีนวลสีนวลใจเย็นๆสีนวล
Yeah, we want to get in the first. We want later.
You're missing all this.
Because you are they're gonna ผู้เจ้าสิพาเพิ่นขี่สร้างไปเป็นบ่
Right, on video.
ครับ
ยังกลับมาอาบน้ำ
อาบก่อนเลยก็ได้ก็ขี่ไปก็ได้ครับ
walk ฮะ
ลงก่อนบ่ไม่จะไหน
แล้วแต่
ขี่ไปก่อนก็ได้
ไปก่อนก็ได้จะกลับมาอาบน้ำ They're gonna walk. You gonna sit in there first and then come back for shower better. Yeah, okay. แม่นบ่เปียกดีกว่ากลับมาจะอาบน้ำแล้วก็แล้วก็เอากลับบ้านเออ
ได้ครับ ได้ครับ
โอเค Go to the car. They're gonna get you into the car.
I want to climb up like I did last time.
ฮะโอ้เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากขึ้นข้างผา
ได้เลยครับ
เออเออ
จะนอนขึ้นเอา
แล้วแต่เออเพิ่นว่าเพิ่นอยากขึ้นข้างผาน่ะ
มีเชือกนะคะ
แต่ว่าตะกี้เพิ่นนอนเอาที่อย่างบ่ฮู้คือกันจำบ่ได้
นี่ เพิ่มก็มาอาบน้ำนะคะ
เออ
มาเอาผมมาคนนึงก็ได้
มามา who want to get in there?
คนนุ่มๆ เอาผมคนนุ่ม
Connor.
Go on with them.
Yeah. Connor.
Well, that's because they called you, Connor, and nobody else.
Okay, darling, yeah. You want to get the leg or you want to climb in the car? You don't โอเคขึ้นได้ไหน
ยกขาสูง เหยียบ
เจ๊หมื่นจะให้ขึ้นไหมเนาะนี่โอ้ยนะคะ ว้าว
Oh,
ได้แล้วนะ
you chasing good, Nick.
ได้แล้วหนึ่งขั้นนะคะ
Swap, Lister.
ส่วนพี่ดาว
You got to hold his hand.
Hold his hand and put your leg in there.
นั่ง
งอขา
หลังมันงอขางอขาเดี๋ยวเขางอให้ขึ้นมาเลย
มา
โอเค
You ready, Zach?
คนเอาขาซ้ายพักใต้ขาซ้ายด้านล่าง
Yeah, perfect. This one put in here. This one, put in here.
Go on, Zach. Go on, Zach.
Go on, Zach.
Go on, Zach. Like being at home.
Oh, yeah.
Wait, Zach, you got to move up closer.
Up to the head.
ถ่ายไปเลยครับผมถ่ายไปเลย
จะไว้มันขี้หัว
More forward.
ให้มันขี่หัวโลดว่าให้มันขี่อันนั้นมันจะสิง่ายอยู่ดับมันเจ็บบ่โอ้ยแล้วแต่เด้อ
ยากจะน้อยกัน
เด้อ ไหนครับคนน่ะ
ไหนคนไหนคนหนึ่ง
คนน่ะ go in the car คนน่ะ
That's not your mother. Don't call your mother again. Go on, Connor.
He's on there, look.
Push him out there, right?
It's awkward, isn't it?
Yeah. That's it, Connor.
เมื่อยแดน
Yeah, that's Zach there. I'm glad you all answered.
เอาน้องอาร์ตกดไป
I know.
เปิดวิดีโอหรือยังกดแล้ว
Look at the size of that then.
That's what he said, he dropped off earlier.
Cows.
That's your mother.
That Jim there, Zach. Get him to have a look. Sam.
When I done it before, I was on my own on it.
In a minute.
Just get Jim to have a look.
When you're on your own, you like you.
Just show him. Just show him. Get him to look at it.
You might not scratch his toe. He thinks he's fucking
That's my uncle up there, Jim. I'll show you Zach. Yeah, that's Nicky. I'll show you Zach. This Zach up front.
Run, Shelley, run! Run, Forrest!
บ้านอยู่ไกลมาซ่าแล้วกินหมดกินมันมาเนียน
Oh yeah, you got to go back for the shower, yeah?
ปันมานี่มาแก้นี่ซอยได้แล้วมาแก้นี่มาแก้นี่มาแก้นี่คนนี่มา
สีชมพูนี่ชื่ออะไรเนาะนี่
ลงปิดมาเอาเนี่ยมา
เอาแตงโมป่ะ
I better have some chest
แตงโมเหรอ
Let me in, let me in.
แตงโม
No, the little baby one said, not you.
ส่วนเราก็ทัวร์แขกมาแล้วทัวร์แขกมา
แตงโม ดูดูมาอยู่ตรงนั้น บางเงี้ยเหรอ
ผู้ใดน้องบ่ตองห้องได้ยินเสียงรถเข้าไปห้อง
Are you getting on, Nick? Are you getting on all right?
สวัสดีครับ
How's your blisters?
เดี๋ยวตกโมก
เดี๋ยวสามหน่อยกำลังมาเนี่ย
Yeah.
แท้ เฮ้ยพวกคุณโมเมน ป้ากินน้ำน้ำใน มันลงน้ำมันในทางนี้
ถึงสระน้ำแล้วนะคะ ใครพลาดช็อตนี้นะคะแม่แม่ <laughs> บรรยากาศฝนโปรยปลายด้วยนะคะ วันนี้นะคะอ้าวมีเพื่อนไหมเอ่ยนะคะค่อยค่อยนะพี่ดาวค่อยค่อยโอ้ มีเจ๊ส้มนะคะแม่แม่ไม่ใช่น้องส้มหรอกตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะ เจ๊ส้มนะคะ แค่สามสาวของเราก็สุดยอดไปแล้วมีเพื่อนมาอีกนะคะ ค่อยๆนะสีนวลวันนี้มีผู้โดยสาร คำหมื่นวันนี้มีผู้โดยสารนะ <laughs> ผู้โดยสารของคำหมื่นบอกว่าชิวๆมากเลยนะคะ
พาแขกมา
<laughs>
เล่นน้ำนะคะสาวของเราจะมาพาแขกลงเล่นน้ำกันจะเป็นยังไง
อ้าว
จะกรี๊ดกราดกันหรือเปล่า
อ้าวนะคะ เขาอาจจะรู้นะคะแม่ๆว่ามีผู้โดยสารนะคะ
ตอนนี้มีผู้โดยสารมาด้วยนะคะ
ค่อยค่อยค่อยนะสาวๆ <laughs> สาวๆของเราบอกว่าวันนี้มีผู้โดยสาร กลัวผู้โดยสารตกใจนะคะ จับดีๆนะคะ <laughs> เป็นยังไงนะคะแม่ๆคำหมื่นสีนวลจะไปไหนนั่น <laughs> รัดเข็มขัดไว้ดีๆนะคะ ท่านผู้โดยสารนะคะ โอ้วันนี้ทำไมไม่มีเสียงสงสัยรู้งานนะคะ กลัวผู้โดยสารของเรากลัวนะคะแม่ๆดูนะคะ โอ้ นะคะ <laughs> <laughs> ระวังผู้โดยสารตกนะ เจ๊หมื่นโอ้โอ้โอ้พี่ดาวโอ้โอ้ ผู้โดยสารของพี่ดาว ผู้โดยสารทุกคนโปรดรัดเข็มขัดอย่างดีนะคะแม่แม่ เข็มขัดนิรภัยนะคะ แต่ว่าวันนี้แปลกเนาะไม่มีเสียงนะคะ สงสัยรู้ว่าผู้โดยสารนะคะแม่แม่มีผู้โดยสารเดี๋ยวผู้โดยสารกลัวครับนะคะ <laughs> อ้าวอ้าวควันโต้งลงแล้วทีนี้เป็นยังไงล่ะทีนี้ <laughs> อ้าวอ้าว พี่ดาวค่อยค่อยค่อยนะพี่ดาวนะคะ ผู้โดยสารของเรามาแต่ไกลด้วย นะคะ สาวๆของเราบอกว่าวันนี้ไม่กล้าร้องกรี๊ดกราดกลัวผู้โดยสารตกใจนะคะแม่ๆเพราะว่าผู้โดยสารของเราก็มาเป็นชาวต่างชาติเนาะแม่ๆนะคะ ถ้าเจอสาวๆของเรากรี๊ดกราดนี้กลัววิ่งหนีนะคะ สีนวลพ่นน้ำหน่อยสงกรานต์สงกรานต์นะคะ อ้าวนะคะ <laughs> บรรยากาศวันนี้ไม่ร้อนนะคะ บรรยากาศเล่นน้ำแต่ว่าฝนโปรยปลายนะคะแม่ๆวันนี้นะคะ นะคะ เริ่มมีชาวต่างชาติมาอาบน้ำกับสาวๆของเราแล้วนะคะแม่ๆสาวๆของเรายินดีต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ FC ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาตินะคะแม่ๆยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเลยนะคะ นะคะ <laughs> แต่แปลกมากเลยวันนี้สาวๆของเราไม่กรี๊ดกราดนะคะ <laughs> เปียกแล้วสีนวลบอกว่าเปียกแล้วเปียกแล้ว โอ้สาวๆของเรารู้งานนะคะ ไม่กรี๊ดกราดไม่มีเสียงสักนิดเลย เป็นไปได้ยังไงล่ะควันโจ้วันนี้สาวๆของเราไม่มีเสียง <laughs> สงสัยสาวๆของเราสงสัยกลัวชาวต่างชาติแน่ๆเลยแม่ๆนะคะ ไม่มีส่งเสียงสักนิดเลย <laughs> นะคะ <laughs> โอ้ สิ โอ้ สีนวล ตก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 ไหมตกไหม สีนวลสีนวลใจเย็นๆสีนวล สีนวลบอกว่าถึงจะไม่กรีดการ์ดแต่วันนี้สุดยอดไปเลยนะคะ ไม่กลัว ว้าวสงกรานต์สงกรานต์สินวลบอกสงกรานต์สงกรานต์ค่ะ โอ้มีเสียงแล้ว นะคะ มาแปลกนะคะ วันนี้มาแบบแปลกๆเนาะไม่ใช่ตัวตนของนางเลยวันนี้นะคะแม่ๆปกติแล้วสามนางจะไม่แบบนี้นะคะ ปกติสามนางของเราถ้ามาถึงสระน้ำนี้ จะส่งเสียงร้องลั่นสะเทือนน้ำไปเลยนะคะ แต่วันนี้รู้สึกว่าสงสัยมีผู้โดยสารมาแต่ไกล เดี๋ยวผู้โดยสารของเราตกใจนะคะแม่ๆนะคะ รู้งานนะคะแม่ๆสาวๆของเรารู้งานมาก มืออาชีพนะคะแม่ๆมืออาชีพแม่ๆท่านใดสนใจอยากมาอาบน้ำกับสามสาวของเราก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ <laughs> นะคะ
เอาแม่มุ่นสิลงบ่นั่น จังหวะนี้ล่ะเห็นหมูขึ้นก็สิขึ้นไปน้ำหมูแล้ว
<laughs> ท่านชาวต่างชาติบอกว่ามีความสุขจังเลยน้องช้างบ้านทลาดของเราน่ารักนะคะ นะคะ เย็นสบายไปเลย บอกว่าไม่กลัวด้วยนะคะแม่ๆนะคะ บรรยากาศยามเย็นของเราก็สดชื่นแบบนี้นะคะแม่ๆนะคะ
ตาลิตูนแอดมินหน่อยแท้
นะคะ ทานผลไม้เสร็จก็มาอาบน้ำผ่อนคลายนะคะ บรรยากาศยามเย็นของเราก็จะประมาณนี้นะคะแม่ๆบ้านทลาดนะคะ ถ้ามีใครสนใจอยากมาอาบน้ำหรือเดินทัวร์ในหมู่บ้านก็ได้เลยนะคะแม่ๆนะคะ นะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ FC ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ